มาที่รั้วของวัดกันบ้างนะคะ หลายท่านน่าจะพอเดาได้ช่วงนี้วัดนี้ก็ไม่แผ่ว
อืม
มีอยู่ 2-3 เรื่องที่เจอหมวดสีกา
ครับ
และเสพยาเสพติด มาอีกแล้วคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขารับแจ้งว่าวัดนี้มีพระมั่วสุมเสพยานะคะ ก็เลยสนธิกำลังเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็เจอจริงๆ มีพระ3รูปที่มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหนึ่งในนั้นถึงกับร้องไห้ออกมาพอเจอเจ้าหน้าที่บุกจับแบบนี้ค่ะ
ถ้าเจอแปลว่า ไม่ให้ความร่วมมือนะ เอาดีๆเร็วๆ
แค่อันนี้แค่เสพแต่ว่าถ้าเจอเนี่ย
เออแค่เสพ ไม่เดี๋ยวเอาทิ้งให้
ซ่อนไว้ไหน
เอาซ่อนไว้ตรงไหน
น่าจะมีแบบนี้มี
เออ
ไม่ใช่ได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ยังไงมันอยู่กับเรา
เอาชี้ชี้
ฮะ
ชี้
พี่ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเองบอกแล้วว่าให้
ชี้เนี่ย
อย่าให้หาเจอเอง
ชี้ชี้ พระอาจารย์ชี้ ใช่ของเราไหม
เอาชี้ชี้ชี้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไม่รู้ได้ไง
โอเคโอเค
โอ้ร้องไห้มือไม้สั่นเลยนะคะ
อืม
ด้วยความเคารพนะหลวงพี่ตอนทำหลวงพี่ไม่กลัว
เออ
หลวงพี่มากลัวเมื่อสายไปเมื่อตอนเจ้าหน้าที่บุกจับคาหนังคาเขาเลย
แล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ทันแล้ว
ก็แก้ไขไม่ทันนะคะ หลักฐานมันก็อยู่กับตัวนะคะร้องไห้โฮเลยนะคะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยค้นตัวพระแล้วก็เจอของกลางยาเสพติดด้วยนะคะ เป็นปฏิบัติการฝ่ายปกครองตำรวจสาธารณสุขนะคะส่วนที่กำลังกัน ไปที่วัดอยู่แถวพระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการ ชาวบ้านเขาไม่ไหวละเขารู้พระในเนี่ยเสพยาก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าอาวาสก็เรียกพระที่อยู่ที่วัดเนี่ย18 รูป มาที่ศาลาการประเรียนมาตรวจสารเสพติดเลยนะคะ และปรากฏว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยแอบไปอยู่ในสำนักงานของทางวัดด้วย แล้วก็กลายเป็นสภาพเมื่อสักครู่คือพอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปเจอตัวก็ร้องไห้ออกมาเลยอ่ะ
อ๋อ อุตส่าห์หลบอุตส่าห์ซ่อนแล้วไม่พ้นนะตำรวจจับได้
พิรุธเลย ไม่พ้นค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบครับพระเนี่ยที่มีสารเสพติดเนี่ยก็คือจับตรวจฉี่แล้วมันสีม่วงไง
ค่ะ
ปรากฏเจอ3รูปนะครับที่มีสารเสพติดเจ้าอาวาสก็เลยต้องจับสึกทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยพาพอสึกปุ๊บเป็นผู้ต้องหาทั้ง3คน
ค่ะ
พาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีทีนี้ปลัดอำเภอฝ่ายปกครองบอกว่า ก็ชาวบ้านแถวนี้แหละเขาก็ชี้ช่องมาเขาก็บอกมาบอกว่าในวัดเนี่ยมีพระเนี่ยเสพยาอยู่มีเจ้าคณะตำบลกับเจ้าอาวาสเนี่ยให้ความร่วมมือหมายความว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาสอบนะครับก็พบว่าพระเสพยา3รูปนอกจากเจอยาเสพติด ยาบ้าแล้วเนี่ยเจอไอซ์ด้วยเจอปืนเจออาวุธด้วยนะครับตอนนี้ก็ส่งดำเนินคดีส่วนพระที่เสพยาจับสึกแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาอาการติดยากันต่อครับ
ก็มีชาวบ้าน สงสัยครับว่า เดินก็เสียงดังอะไรก็ประมาณนี้ครับผมก็มีลักษณะที่เป็นการเสพครับผมอันนี้ไอ้ส่วนที่เจอยากับ ยากับยาบ้าก็นำสู่ดำเนินคดีครับส่วน องค์อื่นก็จับสึกแล้วก็ นำไปบำบัดครับผมครับ
ก็จะเห็นว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยวัดก็เลยกลายเป็นแหล่งมั่วสุมเสพยา
ค่ะ
ซ้ำร้ายไปกว่านั้นบางที่กลายเป็นแหล่งส่งยาด้วยซ้ำนะ
ใช่ค่ะก็นี่เจ้าหน้าที่ก็จับจริงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมจะได้กวาดล้างสิ่งที่เป็นมารศาสนานะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News